รู้จักกับ LINE VOOM กันดีกว่าค่ะ จริงๆแล้ว LINE VOOM นะคะเปรียบเสมือนนะคะโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งที่รวบรวมคอนเทนต์นะคะที่มีความสนุกมีความวาไรตี้มีมีสาระความรู้มีความบันเทิงต่างๆนะคะที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคนดูนะคะซึ่งจริงๆแล้วค่ะเราสามารถที่จะนำคอนเทนต์ต่างๆนะคะไปโพสต์นะคะบน LINE VOOM ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งวิดีโอหรืออะไรต่างๆนะคะซึ่งนะคะจริงๆแล้วตอนนี้ LINE VOOM นะคะไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ LINE VOOM ตอนนี้เดี๋ยวจะในอนาคตจะข้ามพรมแดนไปแล้วนะคะจนถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นทำเลทอง เป็นพื้นที่ที่น่าสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีฐานลูกค้า คุณเป็นธุรกิจท่องเที่ยว เป็นธุรกิจโรงแรม แล้วอยากจะขยายหรืออยากจะสื่อสารกับลูกค้าที่อยู่ใน location ต่างๆ หรือประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Korea Japan นะคะไต้หวันอินโดนีเซียนะคะคุณสามารถที่จะผลิตสื่อคอนเทนต์เหล่านี้ไว้ได้ล่วงหน้าเลยนะคะไปยึดหัวหาดไว้ก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลานะคะคอนเทนต์ของคุณก็จะไปกระจายไปไวรัลอยู่ที่ location อื่นๆได้ในอนาคต เผลอๆนะคะสินค้าของคุณหรือบริการของคุณนะคะอาจจะเป็นที่ต้องการของลูกค้าในภูมิภาคอื่นๆก็เป็นไปได้นะคะ แล้วตอนนี้นะคะผู้ที่ใช้งานบน ไลน์บน LINE VOOM นะคะก็มีจำนวนไม่น้อยเลยสูงสุดตอนนี้นะคะอยู่ที่สามสิบห้าล้านคนเยอะไหมคะประชากรประเทศไทยตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบล้านแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่ใช้ LINE VOOM นะคะอยู่ที่สามสิบห้าล้านนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศแล้วนะคะแล้วคนที่ใช้งานในแต่ละวันก็สิบกว่าล้านคนเลยทีเดียวนะคะและทีนี้หลายๆคนสงสัยแล้วมันไปโผล่ใน location ไหนบ้างนะคะลูกค้าที่ใช้ LINE VOOM จริงๆแล้วนะคะมีทั้งในกรุงเทพและก็เกลี่ยๆไปตามภูมิภาคต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสของเราแล้วค่ะเราอยู่ภาคใต้แล้วเราอยากได้ลูกค้าเป็นคนกรุงเทพเป็นไงคะ LINE VOOM น่าสนใจไหมคะน่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะโพสต์บน LINE VOOM นะคะแล้วลูกค้าในภูมิภาคอื่นๆก็จะเห็นคอนเทนต์ของคุณเช่นเดียวกันนะคะและมีคำถามต่อมาแล้วประชากรบน LINE VOOM หรือคนที่เล่น LINE VOOM เป็นเพศหญิงหรือเพศชายแล้วอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่นะคะเก็บสถิติมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ คนที่เล่น LINE VOOM ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นผู้หญิงนะคะสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วสังเกตแถบด้านล่างค่ะแถบแถบด้านล่างเห็นชัดไหมคะ มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นผู้ใช้งานนะคะที่มีอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบสี่ ปีมีใครมีกลุ่มเป้าหมายอยู่ในอายุช่วงนี้บ้างไหมคะ มีไหมคะมีนะคะมีไหมคะ มีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย LINE VOOM จนถึงบอกไงคะว่ามันน่าสนใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นพื้นที่ใหม่นะคะที่คุณสามารถที่จะเอากิจกรรมหรือเรื่องราวดีๆนะคะไปถ่ายทอดหรือแบบเป็นกิจกรรมที่สนุกๆนะคะไปสร้างสีสันตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้ว LINE VOOM นะคะมีอะไรบ้างจริงๆแล้วนะคะถ้าทุกคนเปิด ไลน์ ของเราเองนะคะจริงๆแล้วปุ่มไอคอนของ LINE VOOM นะคะอยู่ใกล้กับเรามากเลยนะคะซึ่งอยู่แถบข้างล่างตรงนี้เองเมื่อเราคลิกเข้าไปเรามันจะมีอยู่สองแถบหลายๆคนสงสัยไหมคะว่าแล้วสองแท็บนี้มันแตกต่างกันยังไงนะคะแท็บแรกก็คือ for you tab นะคะตรงตัวเลยค่ะมันคือสำหรับเรานะคะมันเป็นคอนเทนต์ที่ ระบบนะคะคัดส่งมาหาเรานะคะเป็นคอนเทนต์ที่เข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรานะคะเป็นคลิปวิดีโอสั้นที่เป็นเทรนด์เป็นกระแสแล้วเขาคิดว่ามันเหมาะกับเรานะเขาจะส่งมาให้เราดูเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคอนเทนต์ของคุณตรงกระแสตรงเทรนด์เห็นไหมคะเป็นโอกาสของคุณแล้วไหมคะมันก็สามารถที่จะนำส่งคอนเทนต์ของคุณไปยังในตำแหน่งของ for you ตรงนี้ได้นะคะแล้วในอีกส่วนหนึ่งค่ะเป็นส่วนของ following tab following tab นี้มันดียังไงนะคะมันเด่นมันพิเศษยังไงนะคะจริงแล้วตรงนี้ค่ะเป็นโพสต์หรือเป็นไทม์ไลน์ที่คุณเข้าไปติดตามเขานะคะไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือครีเอเตอร์ต่างๆนะคะแล้วเป็นคอนเทนต์ประเภทคอนเทนต์หรือรูปภาพหรือวิดีโอต่างๆตรงนี้ค่ะที่เราโพสต์ทุกวันนะคะมันก็จะไป feed ในหน้าไทม์ไลน์นะคะในหน้า LINE VOOM ของลูกค้าของเรานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอัปเดตนะคะ LINE VOOM ของเรานะคะมันก็จะไปโผล่หรือไปโชว์หรือไปแสดงอยู่บน LINE VOOM ของลูกค้าเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีทำเลทองสองที่ค่ะก็คือเป็น for you tab นะคะแล้วก็ following tab นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการเข้าไปตั้งค่าถ้ายกมือถืออยู่นะคะถ้าถือมือถืออยู่นะคะกดปุ่มตามเข้าไปได้เลยนะคะก็ให้คุณเข้าไปที่ LINE VOOM นะคะแล้วมุมบนค่ะมุมบนที่เป็นรูปหน้าโปรไฟล์ของเรากดเข้าไปนะคะคุณก็จะเข้ามาสู่หน้าแท็บนะคะที่เป็น Line Official Account ตรงนี้นะคะถ้าใครมีหลาย Account ก็จะโชว์ Line Account มากกว่าหนึ่งนะคะคุณสามารถที่จะเลือกได้เลยนะคะเจอไหมคะมีกี่ Account กันคะสิบ Account กับโค้ชนะคะเลือกสักหนึ่ง Account ก่อนนะคะวันนี้นะคะเลือกสักหนึ่ง Account พอคลิกเลือก Account ไปแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปกดสร้างหรือไปโพสต์บน LINE VOOM ได้เลยเห็นไหมคะสะดวกมากๆเลยนะคะจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้เรามากเลยนะคะเพียงแค่คุณอาจจะยังไม่รู้นะคะว่ามันสามารถทำตรงนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะให้คุณเลือกนะคะยังไม่จบนะคะคุณเข้าไปแล้วนะคะให้คุณเลือกเป็นรูปภาพหรือวิดีโอนะคะเมื่อกี้โค้ชบอกว่ามีรูปภาพนิ่งกับวิดีโอนะคะใครอยากพิชิตเงินแสนคนทางบ้านพร้อมไหมคะวันนี้สามารถสร้างคอนเทนต์บน LINE VOOM ได้เลยนะคะเพียงแค่คุณกดคลิกเลือกวิดีโอหรือนะคะรูปภาพตรงนี้ไปได้นะคะสิ่งที่สำคัญค่ะพอเลือกวิดีโอแล้วอย่าลืมใส่แคปชั่นด้วยนะคะแล้วในแคปชั่นของคุณนะคะเป็นไปได้เลยเมื่อกี้ต้องใส่แฮชแท็กคำว่าอะไรคะ VOOM เลยนะคะ VOOM แจกเงินแสน <laughs> VOOM แจกเงินแสน เพราะฉะนั้นนะคะ ได้เงินรางวัลแล้วแบ่งโค้ชด้วยได้ก็ดีนะคะ โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะพอเรานะคะโพสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถ public ออกไปได้เลย หรือบางคนบอกว่าไม่มีเวลา โอ้โห งานยุ่งมากมากมายเลยเดียว จริงๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องโพสแล้วก็ตั้งโพสทันทีก็ได้นะคะ คุณสามารถที่จะตั้งเวลาโพสต์ล่วงหน้าได้เลยนะคะ เพียงแค่คุณไปกด schedule ตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ เลือกวันที่เลือกเวลานะคะ แล้วก็นะคะตั้งล่วงหน้าไว้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณติดธุระนะคะ ไปงานนะคะ มีอีเวนต์เยอะหรืออยู่ในช่วง holiday นะคะ ตั้งโพสต์ไว้ล่วงหน้าเลยนะคะ โพสต์เหล่านี้ก็จะไป Public ตามเวลาที่คุณกำหนดให้นะคะ สะดวกไหมคะ เพราะฉะนั้นทำเวลาไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้นะคะสามารถโพสต์ได้แล้วนะคะ สามารถโพสต์ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำเป็นพิเศษนะคะนะคะอยากจะย้ำเป็นพิเศษเลยก็คืออยากให้ทุกคนนะคะโพสต์แล้วเข้าไปดู Insight ไปดูสถิติบ้างนะคะ ถามว่าไปดูสถิติแล้วมันช่วยอะไรได้บ้าง มีใครเคยเข้าไปดูไหมคะ มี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 ใครที่ยังไม่เคยตอบคำถามนะคะ เข้าไปดูสถิตินะคะ แล้วมันดียังไงคะ ช่วยช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะอ่าใครที่ยังไม่ได้ตอบแล้วเข้าไปดูบ่อยๆนะคะ มีท่านไหนไหมคะ หรือคนทางบ้านนะคะ เข้าไปดูสถิติแล้วมันดียังไงคะ ตอบพิมพ์กันเข้ามาได้เลยนะคะ